เอาไปนี่ถ้าแบนนั่นเป็นไร เอาดวงนี้
อ่ะลองอ่ะ
ไม่ฮักรักษาเบา แหวนใหญ่แล้วติดมือ
ตักทั่วหามเสา หมดแรงแล้ว
มอง
งัดนี่เหรอ งัดทิ้งคนนึง
มองไปได้นี่
ไม่ได้ จับยก
ต่อไต่นะยกตรงนี้
งัดขึ้นหน่อยงัด
อันนี้ล่ะ
อันนี้ไม่ต้องหรอก
เบา
อันนี้ไปนี่
เบาไหมนี่
เดี๋ยวออกก่อน บาออกไป
เดี๋ยวนี้มาอันนี้ไปนี่
พลิกไปสักที่นึง เนี่ยพอขึ้นแล้วมันจะไปตรง
อันนี้งัดก็ไปเอา ไปข้ามไปตามแบบนี้ หมอออกก็ได้ทุ่นไกลๆเลยหัว ให้มาจับตาหน่อยไกล
3 in 1
ช่วยนะ ช่วยนะ
เอาไปจะตลด หัน ทาง ไกลงานให้เข้าศูนย์กลางเลย เนี่ย เล็กนะ
เอาเชือกมากาย
เชือก
เชือกมากาย ไหน ประมาณนั้นนะ จับ
มันเป็นสองช่วงนี่
ฮะ
นี่อีกเสาหนึ่งนี่
ไหนนั่นแหละ
มีเสา
นู่นอีกเสาหนึ่ง
อันนี้มันไม่เกี่ยวมันที่หลังแต่ว่าต้องที่ข้ามใส่พร้อมเสา
อันนั้นมันทีหลัง
เสามันเป็นโดมอันนู้นโดมกลาง นั่นก็ยังไม่ทำนะ แต่ ตอนที่เนี่ยต้องวางเสา สองอันนี้ไป
เราลาด
ช่วยหน้า
ช่วยมันก็เข้าไปได้จะได้ เดี๋ยวที่ลมด้วย
พอ
เดี๋ยวทอนมันก็ได้วะจะเลื่อน
ฮะ
เนี่ย เป็นของขับไป
นี่นะ นี่นะ
อืม โอ้โหจะปู ดู
ตกตรงไหน
ที่สูง